ว่า ตัวแรกมาแล้วนะครับ ตัวแรกโอ้โห
ไอ้เหี้ยปลาตัวไอ้นั้นนี่หว่าบาง
แหบ้าเลย
ตัดสายอะไรผมไม่ได้จะตัดสายเลย
จับเขาจับเขาเลยจับเขา
นี่
โอ้
บางขึ้นไปเลย จับเลย
เนี่ยบุ๊บบุ๊บอุ้ยกระพง สวัสดีครับนานานักตกปลาทุกท่านนะครับครับสวัสดีทุกท่านที่ติดตามชมช่อง Nafy Fishing Channel ของผมนะครับผมเราวันนี้ครับเป็นวันอาทิตย์นะครับ วันของนักล่าปลากระพง <laughs> สายเก็บตกอย่างผมนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับผมพามาเก็บตกเหมือนเดิมนะครับวันนี้ผมจะมาพิสูจน์อะไรบางอย่างนะครับผมเรื่องของความ INDY ของปลากระพงนะครับเนื่องจากเมื่อวานนี้นะครับเป็นวันต้นนะครับเราปลาไม่กัดนะครับผมวันต้นนะปลา50ตัวปลาใหม่50ตัวไม่กัดนะครับก็เลยวันนี้ผมจะมาลองพิสูจน์ให้นานาทุกท่านดูนะครับผมว่าความ INDY ของปลากระพงเนี่ยคือถ้ามันไม่กัดนี่คือมันไม่กัดจริงๆนะครับเดี๋ยวรอดูวันนี้นะว่าจะฟื้นตัวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวลองดูนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับผมเตรียมอุปกรณ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันเลย ว่า ตัวแรกมาแล้วนะครับ เรียบร้อยครับหนึ่งตัว จากไม่ไกลนะครับ โค้กหมดยังครับโค้ก <laughs> หิวน้ำครับ
พงสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ เจอยัง รุดโอ้โห
ครับ ครับผม
โอ้โห จูมาช้าเนี่ยเสี้ยววินาทีเห็นไหมกำลังขึ้นอยู่น่ะ ตรงน้ำนะ
<laughs> มาบังจูมา
โอ้เมื่อวานเจอ
ตามกันต่อนะครับ แต้มที่สอง ผมขยับมากลางบ่อนิดนึงครับ ท้ายบ่อนิ่งครับ ไปขยับตรงกลางมาตีตรงเสามาลูดเสาดูนะ อันนี้ปลาขึ้นน่าจะสามตัวนะ เดี๋ยวรอดูนะครับผมว่า วันนี้สภาพปลานี่ ปลาเยอะมากนะครับวันนี้ เมื่อวานนี้วันต้นนะครับคือทางบ่อนี่ถึงขั้นแบบต้องคืนกับลูกค้าเลยนะครับ เนื่องจากว่าปลาไม่กัดนะครับ อันนี้ผมเคยบอกนะครับวันต้นนะครับผมไม่ใช่ว่าปลาจะเดือดเสมอไปนะครับ ปลากระพงนี่ไม่แน่นอนนะครับ บทมันจะกัดวันนั้นกัดเดือดก็เดือดหมดบ่อนะครับบทไม่กัดก็ไม่เหลือเลยนะครับมันไม่กัดเลยนะครับ ต้องรอดูรอลุ้นเอานะครับ ผมก็ตอนนี้ก็รอดแล้วครับหาได้โค้กไปเหมือนเดิมครับหนึ่งขวดครับ รอดูครับแต้มที่2ของผมนะครับผมยังคงปลากอปลายางอยู่นะครับผม ตอนนี้ก็9 โมงครับ ปลาเงียบครับ เพิ่งขึ้นทั้งหมด5ตัวนะ ตอนนี้ผมเปลี่ยนมาใช้เหยื่อปลายางไซส์เล็กลงนะครับ จะลองกอไปเรื่อยสักพักหนึ่งนะครับสัก9 โมงครึ่งครับค่อยเริ่ม ใช้เหยื่อขนาดเล็กไล่นะครับ เดี๋ยวผมจะลองปลายางดูไปเรื่อยๆดีกว่าครับ ผมเดินข้ามฝั่งครับ ต้องเดินแล้วปลาไม่ค่อยกัด เดินหาตัวสักหน่อยนะครับ ข้ามฝั่งตรงข้าม เป็นไงนะเบิร์ตสวัสดีครับ
รอดไปจัง
หนึ่งแต้มแล้วครับเงียบกริบเลย ข้ามมาหาฝั่ง
ที่คนแรก
โอ้เช้ามันอร่อย
กินเลยนะดิดเดี๋ยวเป็นเบาหวาน
ลองข้ามรหัสดูนะครับ แดน โอ้โหดึงแบบ กำลังมาเหม่อ จับช็อกเลยนะ จับช็อกเลย สีดำ
โอ้วานไม่ได้กินเลย
มากเลย
ที่ไม่ล้างนอนเนี่ย
กันแรงโอ้โหแผ
ไอ้เหี้ยปลาตัวไอ้นั้นนี่หว่าบาง
ลบ้านเลย
แม่ตัวนี้มันไม่ ตัดสายอะไรผมไม่ได้ตัดสายเลย
ตัดเขาตัดเขาเลยตัดเขา
นี่
โอ้
บางขึ้นไปเลย จับแล้ว ทีมอ่ะ
โหสภาพที่ขึ้นแล้ว
ต้องเอานั่นจับนะแบบ
ยูทูบเบอร์
<laughs> ผิวจะแตกแล้วนะ
นี่ปลาล็อตตั้งแต่นู่นแหละ ตั้งแต่จิ๋วๆอ่ะ
<laughs> ครึ่งโลได้ไหมเนี่ย การแลนดำ
นี่มันเอาการแลนทั้งนั้น
ตัวที่สองนะครับผม มาแล้วนะครับ สภาพปลาที่มันไม่พร้อมกัดนะครับดูตัวนะครับ มันจะมีแผลที่ตัวนะ ไม่ใช่ไม่พร้อมกัดนะครับนี่แหละสภาพมัน นะครับ ก็ ตัวที่สองนะครับได้จากเหยื่อ การแลนนะครับผม นี่ครับสีดำแล้วหัว 1.5 นะครับ ก็ นะทุกท่านเห็นแล้วนะครับสภาพปลานะครับผมที่ผมว่านะครับ สภาพที่มันไม่พร้อมนะครับเป็นแผลมันเยอะนะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ เนื่องจากเมื่อ2 วันก่อนเนี่ยผมสันนิษฐานว่านะครับ ฝนตกนะครับต่อเนื่องครับ มีฝนตกอยู่ 2-3 วันนะ น้ำฝนลงบ่อนะน้ำจืดลงบ่อเยอะนะ ปลากระพงนี่ค่อนข้างจะเซนซิทีฟมากเลยนะครับเรื่องของน้ำนี่ สภาพส่วนใหญ่นะก็ผิวจะเกล็ดแตกนะครับผมเป็นแผลนะพวกนี้ปลาก็เหมือนกับร่างกายมันบาดเจ็บนะมันก็ไม่พร้อมที่จะหาเหยื่อนะ ก็จะนิ่ง ค่อนข้างจะตามยากเลยนะลักษณะของปลาลักษณะแบบนี้นะ ตอนนี้ก็ 11:30 แล้วนะครับ ปลาก็ อืดๆนะครับไม่ค่อยขึ้นนะ เงียบๆนะวันนี้ผมก็สักบ่ายสองผมก็เลิกแล้วนะครับ ตกถึงบ่ายสองนะ วันนี้มีงานตอนเย็นนะครับเหมือนเดิม จริงๆแล้ววันนี้อากาศดีนะครับผมแดดออกนะลมก็ไม่แรงมากนะ พอเย็นๆนะ อากาศดีเลยนะครับ จริงแล้วอากาศแบบนี้นะต่อเนื่องสัก 2-3 วันเนี่ย น่าจะฟื้นตัวครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่งครับผมก็จะ พักทานข้าวละครับ พักหนึ่ง เนี่ยตกไปเรื่อยครับ ไล่ตามหาตัวที่3นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ไม่ได้คาดหวังนะครับผมเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากก็ค่อนข้างจะรู้สภาพของปลาแล้วครับ ก็จะมา ตกให้น้าดูครับในสภาพที่ปลาไม่พร้อมนะครับผม เห็นได้อย่างชัดเจนนะครับผมปลามีแผลนะครับ ดูว่าลักษณะของปลาแบบนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับผม นานๆที่จะตกกระพงนะครับ บางทีสงสัยนี่ทำไมปลาไม่กัดเลยอะไรเงี้ยนี่แหละครับที่เป็นที่ผมพูดถึงว่ามันเป็นตัวแปรสำคัญนะ ไอ้เรื่องของ action เหยื่อเนี่ยมันก็ เป็นองค์ประกอบหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่า ซะทั้งหมดนะครับผม วันไหนที่ปลาไม่พร้อมเนี่ย ต่อให้ action แบบอย่างเทพนะครับ <laughs> ก็ไม่รอดนะครับปลาไม่กัดนะครับ นี่ครับคือความ INDY ของมันนะครับการตกกระพง การแรมผมก็มีทั้งยกทั้งเคาะนะครับสลับกันไปนะครับ ลองดูนะครับยกมั่งเคาะมั่งนะครับ ไม่มีอะไรตายตัวนะผม ลองไล่ดูว่าจะเจอตัวหรือเปล่านะ แต่สภาพปลาลักษณะอย่างนี้เนี่ยต้องเดินหานะ ถ้านั่งอยู่กับที่เนี่ยโอกาสจะไม่ได้ตัวสูงมากนะ เพราะเนื่องจากปลาเองก็ไม่พร้อมอยู่แล้วนะเราต้องเดินหานะเดินวนให้รอบเลยรอบบ่อเดินไปแล้ว จอดตรงนู้นทีตรงนี้ทีเดี๋ยวได้ตัว เรียบร้อยครับผมกินข้าวเที่ยงอิ่มเรียบร้อยนะครับผม ก็บายมาตามกันต่อนะครับ อีกสักพักนึงครับสัก2 ชั่วโมงนะครับผมก็เลิกละ เดี๋ยวมาลองดูนะผมว่า ผมจะหาแต้มที่3ได้หรือไม่นะครับ ในสภาพปลาแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองดูนะผม ลองมาดูกัน นี่ผมจะใช้การแลนอยู่นะครับ เพราะคิดว่าปลาน่าจะนิ่งนะครับไม่ขยับละ จะเคาะการแลนมากับพื้นนะครับ ลากมากับพื้น เนี่ยข้างหน้าผมเนี่ยมีตัวนึงครับเนี่ยลอยอยู่ครับเปื่อยเลยครับ หลังเปื่อยเลยด้านหน้าเนี่ย ลอยอยู่ครับ สภาพคือปลาเป็นแผลนะครับผม มารอบของการยกกระดีนะครับ รอบของการยกกระดีรอบบ่าย วันนี้ยังไม่โดนกับกระดีเลยนะครับ มีปลายางตัวหนึ่งนะครับกาแลนตัวหนึ่งนะครับ กระดียังไม่โดนเลยครับ รอบบ่ายนี้ก็เป็นรอบของกระดีอีกหนึ่งรอบนะครับก่อนเลิกนะครับ ดูซิว่าจะมี โดนไหมครับ ดุกดุกอุ้ยกระพง ครับ ขอบคุณครับ <laughs> กลืนเลยอ่ะ จัดจาแลน หลัง กลืนเนี่ย
แทกเลยนะพี่
นิดเดียวมันกัดรอบนึงแล้วเมื่อกี้ <laughs>
นี่มันไม่เคยเข้าน้ำมาอยู่มันเข้าได้ไงอ่ะ
อ้าวตัวที่สาม
ตัวที่สามแล้ว
ครับ โอเคครับเหลือเวลาอีกนิดหน่อยนะครับ ผมก็ลองเคาะปลั๊กดูนะครับ อีก15 นาทีนะครับเคาะปลั๊กอีก15 นาทีเลยนะครับ ก็สำหรับวันนี้เนี่ยก็ มาพูดแต้มที่3นะครับผม แต้มที่4ก็ไม่น่ามานะครับอีก15 นาที <laughs> ไม่น่าจะมา ก็สำหรับวันนี้ครับผมหมดเวลาแล้วนะครับผมตอนนี้ก็บ่าย 2 โมงแล้วครับ ผมต้องไปทำงานต่อนะครับผมก็ สำหรับวันนี้ผลสรุปก็คือ ตั้งแต่เมื่อเช้านะผมได้ทั้งหมด3แต้มนะครับผมจากการเก็บของเหยื่อเล็กเลยนะครับผมก็คืออาการของปลาอย่างที่ผมบอกครับอาการมันไม่ค่อยดีนะครับผมเพราะฉะนั้นผมจะเลือกใช้เหยื่อเล็กในการไล่นะครับผมก็เป็นไปตามคาดนะครับผม เราใช้เหยื่อเล็กกับปลาที่ค่อนข้างจะไม่พร้อมนะครับผมก็สามารถทำมาได้3แต้มนะครับผม ก็สำหรับวันนี้นะครับผมคงต้องลาไปก่อนนะครับผม ฝากท่านทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์ครับท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe เป็นกำลังใจนะครับผมก็ฝากกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราไปพบกันคอนเทนต์หน้านะครับผมวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ